กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมอาหารไทยสุดยิ่งใหญ่แห่งปี รวมที่สุดของอร่อยจานเด็ดจากร้านดังทั่วไทยที่ได้การันตีว่ายืนหนึ่งเรื่องความอร่อย
มหกรรมที่รวบรวมร้านอาหารของแต่ละภูมิภาคที่ต้องลองให้ได้สักครั้งในชีวิต กิน ฟิน อิ่มครบจบได้ที่งาน
The Mall Life Store อร่อยทั่วไทยอีพีสิบสาม
The mall ไลฟ์สโตร์อร่อยทั่วไทย อี พีสิบสาม อร่อยตามรอยร้านดัง
อร่อยตามรอยร้านดัง อร่อยจากทุกสารทิศ ลำครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องลอง แซ่บตัวจริงอร่อยจริงไม่เป็นที่สอง ร้อยกินฟินอิ่มครบจบทั่วไทย จางวางอิ่ม ร้านเด็ดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านปากเกร็ด อาหารตำรับไทยแท้ที่ปรุงด้วยวิธีการแบบดั้งเดิม เมนูนำเสนอคือแกงคั่วใบรากุ้ง ใช้พริกแกงใต้ตำเอง ใส่ใบยี่หร่าหอมๆ เนื้อกุ้งเด้งๆ ผัดเผ็ดหมูใบยี่หร่า น้ำพริกโจรหรือน้ำชุบหยำ ขยำเครื่องให้เข้ากัน
อืม
แกงป่าลุงสง่า ร้านอาหารป่าที่เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี และได้รางวัลการันตีความอร่อยระดับโลก เมนูที่ต้องลิ้มลอง ซี่โครงอ่อนผัดพิโรธ สับละเอียด ผัดแห้งๆกับเครื่องแกงใส่พริกพรานและใบยี่หร่า แกงป่าลูกชิ้นปลากรายเนื้อเหนียวหนึบ
มันเผ็ดขึ้นมาเลยอ่ะอืม
ต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อน
เยี่ยม
อาหารภาคกลางก็อร่อย เดี๋ยวไปกินของลำกันต่อนะครับ
ร้านขนมจีนต้นก้ามปู ร้านอร่อยประจำพิษณุโลก เปิดมามากกว่า สิบ ปี โดดเด่นที่ขนมจีน และอาหารเหนือสูตรต้นตำรับ เมนูที่ต้องลอง ลาบเมืองเหนือ เผ็ดจัดจ้าน ฉบับทางเหนือโดยเฉพาะ หมูทอดน้ำตาลโตนด
ขนมจีนน้ำยาหลายใจ ที่ประกอบไปด้วย ห้า น้ำยาสูตรเด็ดของทางร้าน
หืมมาลำแต๊ะแต๊กับข้าวซอยล้านนาเสมอใจเชียงใหม่ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่แห่งอาหารเหนือ การันตีความอร่อยด้วยรางวัลระดับโลก เมนูเด็ดของทางร้าน ข้าวซอยสูตรดั้งเดิม สูตรพริกแกงของทางร้าน มีทั้งข้าวซอยไก่และเนื้อ มาพร้อมขนมจีนน้ำเงี้ยว อร่อยเด็ดไม่แพ้กัน ถึงเครื่องชาวเหนือสุดๆ
โอ้ย
อีสานพาสวบ ร้านเด็ดของยูทูบเบอร์ช่องอีสชำนาญ อีสานพาสวบ จุดเด่นของร้านอยู่ที่เมนูส้มตำที่มีความหลากหลาย
สะใจแน่แซ่บแน่
เมนูแนะนำของที่ร้านตำป่าตำทะเลและตำหอยแครง เครื่องหลากหลายแซ่บโดนใจจริงๆ
โอ้ยแซ่บนัว
แซบกันต่อที่นิตยาไก่ย่าง ร้านอีสานชื่อดังที่ใครๆก็ต้องรู้จัก เมนูยอดนิยมที่ถือเป็น signature ของที่ร้านคือไก่บ้านย่างนุ่มหนึบ
อื ม นี่ละไก่บ้านของแท้เลย
ตำไข่เค็ม
กินแล้วหยุดไม่ได้
ตำโคราช เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรส
แซ่บคักคัก
บ้านสะใภ้ใต้ ร้านอาหารใต้ รสชาติเข้มข้นถึงเครื่อง ภายใต้คอนเซปต์ Seed from the South ทางร้านคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากทั่วทุกภาค ปรุงด้วยจริตปักใต้ เมนูที่พร้อมเสิร์ฟ หมูเต้าอิ่ว หรือหมูฮ้อง กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ สูตร หกสิบ ปี กินปุ๊บ อร่อยปั๊บ ขนมจีนน้ำยาปักใต้ สูตรบ้านพังงา มาร้อยกันต่อที่เรือนแม่หลุย อาหารใต้ อาหารไทยพื้นบ้านรสเข้มข้น เน้นวัตถุดิบคุณภาพมาในรูปแบบพรีเมียมสไตล์ภัตตาคาร เมนูนำเสนอ น้ำพริกกะปิกุ้งสับ ดูกุ้งดิ แกงไตปลาย่าง ปลาชิ้นเบ้อเริ่มเลยอะ และสตอกุ้งกะปิ
มาออกตามหาความอร่อยได้ในงาน
The Mall Life Store อร่อยทั่วไทย อี พี สิบสาม อร่อยตามรอยร้านดัง
จัดเต็มทั้งเมนูเด็ดและร้านอาหารดังของแต่ละภาคที่ได้การันตีเรื่องความอร่อยทั่วสารทิศ
พบกับความอร่อยทั้งหมดนี้ได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาถึงวันที่ สอง กรกฎาคมที่หน้า เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store งามวงวาน และวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ M Event Hall The Mall Life Store ท่าพระ และ Grand Hall The Mall โคราช
อร่อยตามรอยร้านดัง
ครบจบที่ The Mall ที่เดียว